วัสดีจ้า Hello 大家好，又見到我煮餸噶啦，大家啊，มาจ้า มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้จะมาทำพะโล้คากิจ้า วันนี้จะมาทำพะโล้คากินะคะ เราต้มไข่ไว้นะคะ ส่วนไข่เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ทีหลังจ้ะ 又有啲烚咗蛋啊，咁啊一陣先落啊，煮咗一陣先落蛋嘅嚇。呢度有豬手啦，豬手啊洗乾淨，烚一烚佢，落啲酒落去，烚一烚佢。อันนี้ก็จะเป็นคากินะคะ ล้างน้ำให้สะอาด แล้วเอาไปลวกน้ำ เอาไปลวกน้ำใส่เหล้าจีนเข้าไป เพื่อจะไม่ให้มีกลิ่นหมูนะคะ โอเคนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะไปล้างน้ำให้สะอาดอีกทีหนึ่ง ทำให้มันสะเด็ดน้ำจ้า โอเค จากนั้นก็จะมีซีอิ๊วพะโล้นะคะ ซีอิ๊วพะโล้นะคะ 呢度啊滷水汁啊，滷水汁 โอเค 睇其他材料有咩啦 เรามาดูเครื่องต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค มีรากผักชี มีเม็ดพริกไทยขาว แล้วก็มีป่วยกั๊กนะคะ ป่วยกั๊ก แล้วก็มีน้ำตาลก้อน 有冰糖啦，有芫茜根啦，有白胡椒粒啦，唔好落咁多啊，有北角啊，โอเค 我哋整啦，大家 เรามาทำกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็เปิดไฟก่อนนะคะ เปิดไฟ 咁啊整啦，開始整啦，大家啊，滷水。我落少少嗰啲油落去啊，要嚟爆嗰啲豬骨啊，唔係豬骨，豬手。 ใส่น้ำมันไปนิดนึงนะคะ นิดเดียวพอนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ โอเค 落少少夠啦，大家。 โอเค รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ 等啲油熱咗先啊。爆一爆佢嗰啲啊豬腳先啊，要爆一爆佢先，落少少油得噶啦，唔好落太多油啊，落少少，落少少油，要嚟爆嗰啲豬手、豬腳嘅。โอเค จากนั้นแล้วใส่ตีนหมูเข้าไปเลยจ้ะ ผัดก่อนนะคะ 爆一爆佢先啊。
落啲豬腳落去炒一炒佢啊！爆多2分鐘左右啦，จะมาผัดประมาณสัก 2 นาที โอเค โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็เราใส่ซีอิ๊วพะโล้เข้าไปเลยจ้ะ 落啲滷水落去啦。咁啊，再加啲水啦，ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ โอเค ใส่น้ำเข้าไปนะคะ โอเค 跟住咧，加啲水落去燜佢啊。跟住加啲芫茜根落去啦，芫茜根、北角胡椒粒，ใส่รากผักชี ป่วยกั๊ก เม็ดผักชี เม็ดพริกไทย ไม่ใช่เม็ดผักชี เม็ดพริกไทยจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปสามก้อน โอเค ใช้เวลาต้มประมาณสัก 80 นาทีนะคะ 我煮大概啦，80分鐘就 OK 噶啦，大家啊，80分鐘。咁啊，煮多一陣先落蛋㗎吓。เดี๋ยวต้มต่อไปอีกประมาณสัก 20 นาที เราจะมาใส่ไข่เข้าไปนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า 轉頭見。 มาจ้า มาจ้า เราจะมาใส่ไข่เข้าไปนะคะ 咁啊落放啲蛋落去啊！而家可以放啲蛋落去啦。เราจะใส่ไข่เข้าไปนะคะ 放啲蛋落去啦。ใส่ไข่เข้าไปจ้า ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบนาทีนะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า โอเค ก็จะใส่ไข่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ากินไข่น้อย กินคนเดียวนะคะ ไข่。咁我落少啲蛋啊，因為我一個人食嘅，食係一個人食嘅啫啲蛋。ก็จะใส่ไข่น้อยหน่อยนะคะ เพราะกินคนเดียวจ้ะ โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆ จ้า 由得佢煮啦 โอเค มาจ้า เรามาดูกันนะคะ ยังไม่ครบเวลานะคะ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ โอเค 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 มาดูว่าน้ำน้อยเกินไปหรือเปล่า ต้องมาเพิ่มน้ำหรือเปล่า 我哋睇嗰啲水係咪少咗？豬手仲未得，可以加啲水，呢個仲未得嘅嚇。就少啊，啲水少咗，可以加啲水落去啊，大家啊，煮多一陣啦。如果仲未得嘅話，可以加啲水落去就 OK 噶啦。好啦，再煮多一陣。 โอเคจ้า เรามาชิมดูก่อนนะคะ ยังไม่ได้ที่หรอกจ้า 仲未夠鐘啊，不過想試下啲味先啊，睇下點樣。 โอเค อร่อย。我想試嗰啲味係點樣，仲未夠腍㗎嚇，試一試味啫。試一試味先啊，ชิมดูก่อนนะคะ ขอชิมดูก่อน ชิมดูก่อนจ้ะ 試一試味先。仲未夠腍啊，仲未夠鐘啊。唔夠甜嘅，大家嚇，唔夠甜可以加啲片糖，可以加啲冰糖落โอเค 頭先我加咗少少冰糖落去啦嚇，因為唔夠甜嘅。เมื่อกี้ก็ชิมดูน้ำแล้วยังไม่พอหวานนะคะ ก็ใส่น้ำตาลก้อนไปอีกได้นะคะ สามารถชิมได้จ้ะ ชิมแล้วถ้าเกิดยังไม่พอหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีกนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ต้มไปเรื่อยๆจ้ะ 由得佢煮啊，仲未夠鐘啊，大家仲未腍嘅。โอเคจ้า เรามาดูกันนะคะ 嚟睇一睇下先啊，睇下點。มีไฟลงก่อนนะคะ ชิมดูก่อนว่าเปื่อยได้ที่หรือยัง 試一試味，睇夠腍咗未啊？腍咗未？試一試味，仲未夠腍嘅而家嚇。ยังนิ่มไม่ได้ที่ ต้องต้มอีกประมาณสัก 10 นาทีจ้ะ ทีนี้เราจะเพิ่มน้ำไปอีกนิดนึงนะคะ 我就加啲一碗水落去啊，再煮多10分鐘 OK 噶啦。ต้มอีกสัก 10 นาทีหนึ่งนะคะ ต้มอีกสัก 10 นาทีก็โอเคแล้วจ้ะ 再煮多10分鐘。煮多10分鐘㗎。ต้มอีกสัก 10 นาทีก็โอเคแล้วนะคะ เราจะกินกับน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ น้ำจิ้มนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบเปรี้ยวๆ กินกับตีนหมูนะคะ 煮多10分鐘左右啦吓。โอเค 由得佢煮啦。โอเค ต้มต่อไปเรื่อยๆจ้า โอเคจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ 搞掂啦，大家。โอเค โอเค 就整咗個醬汁啦，整咗醬汁啦，啊，有蒜蓉，有辣椒，有糖，有鹽，有醋啊。OK。咁啊，試一試俾大家睇下先啊。เรามาชิมดูก่อนนะคะ เรามาชิมดูก่อน ใส่น้ำจิ้มไง มาชิมดูกับน้ำจิ้มก่อนนะคะ 咁啊，試一試俾大家睇下啦，睇下點樣。腍啱啱好噶啦，腍到啱啱好噶啦，นิ่มพอดีแล้วนะคะ โอเคจ้า อร่อยจ้า โอเค 搞掂啦，大家再見，ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。